สนับสนุนโดย Roza Family Food เชื่อมรสชาติความสุขของครอบครัว สวัสดีครับ อุ่นใจใกล้คุณหมอมาแล้วนะครับ ดวงตาหน้าถนอมครับ วันนี้เราจะพา FC ทุกท่านไปเจาะลึกกับต้อหิน ต้อหินคืออะไรนั้น เดี๋ยวคุณหมอปัญญาจะมาเล่าให้ฟังครับผม
สวัสดีครับมาแล้วครับต้อหินก็คืออาการโรคของตาชนิดที่มีความดันในลูกตาของเราเนี่ยครับขึ้นสูงกว่าธรรมดา ความดันนี้ไม่ใช่ความดันเลือดนะครับไม่ใช่ความดันโลหิตที่เราวัดที่ต้นแขน เป็นความดันเฉพาะอยู่ภายในลูกตาเราเองนะครับซึ่งจะช่วยทำให้ลูกตาเรานั้นมีความกลมกลึงคงที่อยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นการที่มีความดันในลูกตานั้นเป็นค่าปกติ แต่เมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่ความดันเหล่านี้เริ่มเพิ่มสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้น ความดันที่สูงขึ้นนี่เองจะไปกด ให้ จอประสาทตาเราที่เป็นจอรับภาพนะครับมันเริ่มจะทำงานไม่ค่อยสมบูรณ์ รับภาพไม่ค่อยได้ก็ถูกความดันอัดเข้ามา จนกระทั่งมันบางมันฝ่อไป อาการอย่างนี้นะครับที่เราเรียกว่าต้อหิน
อืม
เหตุผลที่เรียกต้อหินเพราะว่าโบราณนั้นคน เวลาล้างหน้า คนที่เป็นต้อหินเนี่ยดวงตามันจะแข็งขึ้นเพราะความดันในลูกตามันสูงขึ้น เขาจึงคำผ่านดวงตาแล้วลูบผ่านหน้าดวงตาเนี่ยรู้สึกมันแข็งเป๊กเลย
ครับ
คล้ายๆกับลูกหินนะครับก็เลยตั้งชื่อเป็นต้อหินต้อหินเป็นกันเองนะครับความจริงแล้วเกิดจากความดันในลูกตาสูงขึ้นนั่นเองนะครับ เรื่องต้อหินนี่เองสิ่งที่เกิดขึ้นถ้ารักษาไม่ทันรักษาไม่ดีหรือปล่อยปละละเลย อาจจะทำให้ดวงตาเราเนี่ยเสียหายเรื่องการรับภาพจอภาพต่างๆถูกทำลายให้บางลงมากๆเลยด้วยนะครับ
แล้วอย่างนี้ครับฟังแล้วเริ่มน่ากลัวแล้วครับคุณพ่อครับมีวิธีการสังเกตไหมครับคนในครอบครัวอากงอาม่าคุณลุงคุณป้าคนที่เจอรอบแวดล้อมในชีวิตประจำวันของเราเราจะช่วยเขาสังเกตได้ไหมครับว่าเออในต้อหินดูมารู้ไม่รู้ไม่ใช่100%ก็ไม่รู้แต่ว่าก็พอแนะนำได้ว่าเอออาการทรงนี้น่าจะใกล้เคียงกับคำว่าต้อหินครับ
ครับต้อหินนั้นอาการที่แสดงออกนั้นไม่ค่อยมีอาการอะไรมาก ปวดตาก็ไม่ค่อยปวดมากหรอกครับนะเพียงแต่ว่ามุมมองของเราเนี่ยที่ธรรมดาเรามองผ่านทางด้านหางตาเราเนี่ยเราจะเห็นไปไกลข้างๆเวลาใครเดินผ่านไปผ่านมาเห็นเขาเดินมามีเงาแสงเดินด้วยนะครับเป็นคนได้แต่พอเป็นมากขึ้นมากขึ้น จอประสาทตาที่ว่าถูกความดันกดให้บี้ให้แบนขึ้นเนี่ยมันจะเริ่มรับภาพได้แคบลงแคบลงแคบลงเราจึงมองหางตาเนี่ยเห็นภาพไม่ไกล แต่ที่แคบลงตามไปด้วยผลสุดท้ายแล้วก็จะเหลือภาพแค่ตรงหน้าเลยแหละถ้าเป็นแยะๆนะครับ
ครับ อ๋อ ครับ
งั้นต้อหินจึงเป็นลักษณะที่ทำให้เราเสียความเห็นมองที่กว้างๆได้
เพราะฉะนั้นเราในฐานะ ลูกหลานนะครับมองคนที่อยู่ในครอบครัวแวดล้อมของเราอาจจะมองได้ด้วยสายตาเนี่ยไม่รู้แต่ใช้สอบถามได้ว่ามองเป็นยังไงมุมกว้างมุมแคบเราสามารถเอามือไปอังๆแบบนี้แล้วถามคุณลุงคุณป้าอากงอาม่าว่ามองเห็นหรือเปล่าใช่ไหมครับคุณพ่อครับความกว้างของภาพ wide screen เนี่ยมันแคบลงแคบลงแคบลงถ้าปล่อยปละละเลยจะยิ่งแคบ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 ไปเรื่อยๆแล้วมันเกินจะเยียวยา ก็เชื่อมั่นอย่างยิ่งเลยครับคุณพ่อว่าต้อหินเนี่ยเจอก่อนรักษาได้เร็วกว่าใช่ไหมครับ
ใช่ครับแต่ว่าทางการแพทย์เนี่ยคุณหมอตาก็จะมีวิธีการวัด องศาการมองเห็นความกว้างของดวงตาเรียกว่า visual field เนี่ย มีเครื่องมือวัดเฉพาะเลยซึ่งจะบอกได้ชัดเจนมากขึ้นว่าอันนี้เป็นต้อหินที่มีอาการ และกดเส้นประสาทหรือยังนะแต่ส่วนใหญ่แล้วเวลาไปหาหมอตาเนี่ยหมอตาก็จะช่วยวัดความดันลูกตาให้เราดู
อืม
จากกล้องที่เขาส่อง จ้องมองกับเราเนี่ยที่เอาให้เอาคางวางเนี่ย
คางวางปุ๊บแล้วก็ทำโตโตสู้กับคุณหมอเนี่ยนะฮะแล้วอยู่ดีๆคุณหมอก็ชวนคุยเรื่องนู้นเรื่องนี้เป่าลมพุชอันนี้คือการวัดความดันลูกตาป่ะฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับเขาจะมีวิธีการเข้าเองที่วัดได้ ซึ่งความดันเหล่านี้ครับมันละเอียดอ่อนมากต้องใช้มือพิเศษที่ช่วยวัดได้จริงๆด้วยนะครับ
ครับแล้วไอ้ต้อหินครับคุณพ่อมันมีผลกระทบมาจากโรคภัยไข้เจ็บตัวอื่นๆใกล้เคียงเขาไหมครับเพราะว่าโรคตานี่มีหลากหลายเลยเนี่ยที่เราพูดกันไปซีรีส์เนี่ยมีต้อนู้นต้อนี้ต้อนั้นต้อหินถูกกระทบหรือเป็นส่วนที่เกิดขึ้นเป็นผลต่อเนื่องกันกับต้ออื่นๆด้วยหรือเปล่าครับ
ครับมีผลครับเพราะว่าคนที่เป็นต้อกระจก ถ้าปล่อยให้ต้อกระจกนั้นมันสุกงอมมากเกินไป เป็นผลทำให้ไปเพิ่มความดันในลูกตาได้ ผลตามมาคือคนนั้นน่ะถ้าความดันเก่ามีอยู่นิดหน่อยก็จะกลายเป็นความดันลูกตาสูงขึ้นมากๆเพราะเพิ่มกันมาจากสองแหล่งนะครับดังการเป็นต้อกระจกนั้นคนที่เป็นต้อหินเนี่ยจึงไม่ต้องอยู่ใกล้คุณหมอเพื่อได้คุณหมอจะแนะนำว่าสมควรจะทำการสลายต้อกระจกก่อนหรือยังนะครับ
อืม อ๋อ
จะทำให้การต้อหินนั้นเบาลงได้
โอเค
ต้อหินมีเหตุอื่นอีกหลายอย่างนะก่อนนะเช่น ส่งผ่านจากกรรมพันธุ์
โอ้
จากคนในสายเลือดถ้ามีคนในตระกูลมีเป็นต้อหินเนี่ยโอกาสที่ลูกหลานของตระกูลนี้ก็มีโอกาสจะเป็นต้อหินได้มากดันความดันเลือดสูงขึ้นนะครับ
ครับ
ถ้าอย่างนี้ยาบางอย่างเช่นยาแก้ลมชัก จากหลายๆอย่างนะครับก็มีผลทำให้ความดันลูกตาสูงขึ้นได้ด้วย นะ
ถ้าเกิดเอาความรู้2เทปที่เราเล่ากันมาเนี่ยนะฮะต้อกระจกก่อนแล้วมาวันนี้ต้อหินเอา2อันมาประกบกันเราจะค้นพบได้เลยว่าเมื่ออายุมากขึ้น เลยหลัก4ไป45เลย45ไปหลัก50เริ่มต้องเข้าใกล้หมอตาแล้วนอกจากหมออื่นๆที่ดูแลชีวิตเราอยู่เนี่ยนะครับต้องเริ่มเข้าหาหมอตาบ้างเพื่อให้คุณหมอตาช่วยได้ดูพวกนี้ทั้งหมดทั้งระบบเลยใช่ไหมครับคุณพ่อ เพราะรู้ก่อนรักษาก่อนได้เปรียบมาก
ใช่ครับ การที่ดวงตาเราจะต้องพยายามถนอมให้อายุมากๆขึ้นเนี่ยเพื่อเราสามารถใช้ดวงตาในการมองเห็นภาพเนี่ยได้ยาวนานที่สุด ครับอันนี้คือประเด็นสำคัญในการรักษาดูแลดวงตาของเราให้ชัดเจนนะครับ
โอเคครับทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของต้อหินนะครับคู่กันมาเลยครับกับต้อกระจกแต่ต้อเนี่ยมีญาติพี่น้องเยอะแยะมากมายเราจะขยี้ทีละต้อไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบนะครับต้อยอดนิยมของคนไทยสำหรับเทปนี้ก็ประมาณนี้ติดตามครั้งต่อไปว่าเราสองพ่อลูกมีต้ออะไรมาเล่ากันให้ฟังต่อสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ
ครับ